สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับผม วันนี้เราจะไปไหนกัน เย่ๆมาดูกันนะครับตอนนี้ถึงไหนแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอแวะปั๊มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่นไปฮอดไซแล้วนะฮะ จอดปั๊มหรือเปล่าหรือว่าไปเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับแอดก็ลุ้นเหมือนกันนะครับไม่ได้ดูไลฟ์สดใครเลยนะครับผม จอดปั๊มเติมน้ำมันไหม เอ๊ะคงไม่ใช่ละ ผิดเป้านะครับผิดเป้า ลุงไปถึงไหนแล้วนะฮะนี่ตามหาอยู่นะฮะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ไม่มาครับไม่มา ไปถึงไหนแล้วโอ้ตามใหม่ครับนึกว่าจะแวะปั๊มนะครับไม่แวะนะครับผม ไปครับไป นะฮะตามแกไปนะครับว่าไม่รู้แกจะอยู่ถึงไหนนะฮะ ตามไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ถึงไหนแล้วนะลุงเอ้ยนะฮะไม่รู้ไลฟ์ใครนะครับก็เลยไม่รู้นะครับ ก็เลยคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์นี้เป็นลุ้นไปเลยนะครับว่าลุงจะถึงไหนแล้วนะครับนึกว่าแกจะเข้าปั๊มนะส่วน นี่ก็ขับรถมาเร็วอยู่นะครับแต่ข้อบอกว่าบอทันนะฮะ ตามไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้แกถึงไหนแล้วนะครับ ถึงไหนแล้วเนาะลุงเอ้ยนะฮะ เป็นห่วงลุงนะครับต้องวิ่งคอยตามนะครับเพราะว่าขี่รถสามล้อยังไม่เคยขี่ไกลสักทีนะครับ ก็ คอยดูแกนะครับว่าจะไปมีปัญหาเกิดอะไรปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะเป็นห่วงนะครับ ต้องขี่รถตามตูดนะครับผม นะครับไปเรื่อยๆนะครับ FC นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบุญครับผมต่อนะครับผม วันนี้มา เมื่อกี้นะครับอัปเดตข่าวนะครับ ลุงจิมหลงอีกแล้วนะฮะ Google Map ก็มีนะครับผมอันนี้ทางใหญ่นะครับถ้าในป่าจะว่าไปอย่างนะฮะ <coughs> กำลังอยู่ว่าลุงถึงไหนแล้วนะครับนี่ก็ขี่เร็วอยู่เหมือนกันโอ้ลุง แปดสูบเหมือนกันนะครับผมเห็นแวบๆเข้าเมื่อกี้เนี่ยมาถึงไหนแล้วนะ ตอนนี้แอดก็ตามเข้าไปครับไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วมันคือกันนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงไหนแล้วนะฮะ ดูแล้วเขาไปเส้นใหญ่นะครับผม เมื่อกี้ก็มาคนละทางนะครับผม มากันคนละทางแล้วก็เตรียม เห็นแวบๆนะครับว่าอยู่แถวๆไหนเนี่ยเลยปั๊มไปหน่อยนึงนะฮะ แปลว่าลุงก็ขี่เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะว่าเพิ่งจะออกมาจากบ้านพานแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะครับว่าจะมาดักรอบ้านพานไม่ทันนะฮะ ตามมาติดๆนี้ยังไม่เห็นเงาเลยนะฮะเนี่ย แกจะไปทางไหนเนาะฮะจะหลงกันอีกหรือเปล่านะฮะ บ้านนาดีโอ้บ้านนาดีแถวไหนนอเนี่ยฮะ ไกลเหมือนกันนะครับผม บอกลุงจิมก็หลงนะครับ โอ้แอดขับร้อยเลยนะเนี่ย110เลยนะเนี่ยแต่ยังไม่เห็นเงาเข้าเลยนะครับ เพิ่งทิ้งห่างระยะกันหน่อยเดียวเองนะฮะ จะดูก่อนว่าเขาไปถึงไหนแล้วนะ นี่ครับขนาด เราเร่งๆอยู่นะครับ มันก็ยังไม่ทันเขานะครับ ตามไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เจอนะครับเดี๋ยวก็เจอเราจะอยู่ถนนใหญ่แล้วครับ โอ้ยถึงไหนแล้วเนาะรถลุงนะครับ ส่วน FC เป็นห่วงนะครับ <laughs> ปูพองจะถึงบ้านหรือเปล่านะครับผม ลุงจิมพาหลงนะครับเอาอีกแล้วนะครับงานนี้ เอ๊ะลุงไปเส้นไหนเนาะ เมื่อกี้ลุงก็มาเส้นที่เราไม่เคยมาด้วยนะครับ เส้นศรีวิชานะศรีวิชาบ้านพานนะครับเส้นนั้นนะครับ แอดยังไม่เคยวิ่งเลยนะครับเส้นนั้นอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าลุงถึงไหนแล้วยังไม่ถึงไหนเลยยังไม่เห็นแกเลยนะฮะแม้แต่เงานะขนาดว่าขี่เร็วนะครับเนี่ยตามตูดมา สวัสดีครับ สรุปว่าลงขบวนนะครับผม <laughs> ตามไทยบ้านนอก ไม่ถูกนะครับพอดีเมื่อกี้ขบวนมา ไปสับกันอยู่ที่บ้านพานนะครับ เห็นที่ไทยบ้านนอกออกมาถนนใหญ่แล้วที่ไหนได้ครับ ขี่แซงแกอีกครับผม โอ้ฮะ หลงขบวนนะครับตอนนี้ก็ไปตาม GPS อยู่ครับตั้งไปวานอนนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าถึงไหนนะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวGPS มันคงไม่หลอกเรานะฮะ หลงคาดพลาดขบวนแกนะครับผม เป็นทางลัดนะครับลัดจริงๆครับเหลืออีก17กิโลก็ถึงวานอนแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ขบวนเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ถามเขาเขาก็บอก <laughs> คลาดขบวนนะครับผม โอ้ยนะฮะ ดูไลฟ์สดเขาบอกว่าถึงบ้านพานแล้วนะครับก็เอาออกมาบ้านพานแล้ววิ่งเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอนะฮะก็เลย พอดีแกสับทางมาเปลี่ยนเข้าทางพันนานะเข้าไปอากาศอำนวยนะครับผมออกทางนู้นนะครับ มันก็เลยโอ้สับ คือไปคนละเส้นกันเลยนะครับกัดตีกลับรถตีรถกลับมานะฮะจะมาตามขบวนเขาก็ไม่ทันนะครับมัน GPS มันบอกให้ไปไหนไม่รู้นะครับ <laughs> เข้าป่านะครับตอนนี้ ดีนะเป็นทางปูนนะครับทางดีนะครับ จะเป็นทางแล้วระหว่างอำเภออะไรประมาณนี้นะครับระหว่างหมู่บ้านนะครับ ไปเรื่อยๆครับเหลืออีกแค่17กิโลก็ถึงแล้วนะครับผม ถือว่า อย่าหลงนะครับอย่าหลงนะครับ เพราะว่า <laughs> ดีนะครับเป็นกลางวันไม่เคยมาด้วยนะครับผมนี่ถึงไหนละ ถึงโรงพยาบาลอะไรเนี่ย โรงพยาบาลสำนักงานเทศบาลตำบลหนองสนมอ๋อมาหนองสนมใช่ไหม โอ้นะฮะไม่เป็นไรนะครับผม อีก16 กิโลก็ถึงแล้วนะครับถึงวานอนแล้วนะครับ พอคาดขบวนเขาเมื่อกี้นี่ครับ เขาบอกว่าอยู่หนองสนมผมก็วิ่งตามรถมาเอ๊ะทำไมไม่เจอสักทีนะฮะ สุดท้ายเขายังไม่ทันผมเลย <laughs> ผมดิ่งเขาก่อนนะครับผม ถือว่าเป็น ก็เลยไปรอเลยนะครับทีนี้กลับไปไม่ได้แล้วนะเพราะว่าระยะทางมันก็ไกลเหมือนกันนะครับผม เราไปรอที่วานอนละไปรอที่ วังเยี่ยมนะครับ ที่แรก ก็อย่าตามที่บ้านนอกแถวบ้านนอกครับตามแถวบ้านนอกเอ้าไปสรุปมาถึงไหน ถึงไหนถามไปไปมาเอ้าถึงไหนก็เลยงงๆ เขาบอกว่าเอ้าเข้าทางอากาศก็กลับมาครับตีรถกลับมาว่าจะเข้าทางอากาศ ก็ทางมันพาไปทางไหน ก็ตั้ง GPS ไปวานอนนะครับตอนนี้ ก็คงอีกไม่นานนะครับอีก10กว่ากิโล15 กิโลก็ถึงแล้วนะครับ เป็นหนองสนมเป็นทางลัดหรือเปล่า หรือว่าทางเดียวกันหรือเปล่านะครับแอดก็ไม่แน่ใจนะครับโซนนี้เส้นนี้คือไม่เคยมาจริงๆนะ ไปตาม GPS นะครับ คงไม่พาหลงนะคันนี้ก็ตามกันมาตั้งแต่โน่นนะคันขาวข้างหน้าเนี่ยตั้งนานแล้วนะฮะ มาคนเดียวนะครับมาคนเดียวอันนี้รีบมานะครับผมไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ อาจจะมีวันนี้อาจจะมีโปรแกรมทำอะไรต่อหรือเปล่านะฮะดูลุงเหมือนจะมีนะครับผม มาทางอำเภอหนองสนมนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วอีก15 กิโลนะครับไม่ไกลนะฮะมีถนนลาดยางแล้วเย่นะฮะ เมื่อกี้เป็นทางปูนนะครับผม ก็ ทำคลิปนะครับไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะครับผม นะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจนะครับเราดูคลิปย้อนหลังให้นะครับเมื่อวานพักผ่อนนะครับ มีแรงแล้ว1 วันนะครับผมก็เลยมาลุยต่อนะครับผมมันก็เป็น งานของเราเนาะทำไปเรื่อยๆนะครับผม FC ให้กำลังใจนะครับ ใช่ไหมใช่ไหม อย่าพาเลี้ยวผิดนะ ผมยิ่งไม่ค่อยเก่งด้วย นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปถึงวานอนแล้วค่อยขึ้นเดี๋ยวถ่ายคลิปอีกรอบนะครับผม ฝากดูคลิปย้อนหลังแล้วคลิปเก่าๆด้วยนะครับผมหาเงินสร้างบ้านครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ